แล้วก็ ที พี ก็ หนึ่งต่อสอง นะครับ ถ้าเราเข้าที่ตรงนี้มา อ่ะ ที พี ก็จะอยู่ประมาณนี้ เส้นฟ้าคือ throwback มันยังไม่ได้มี confirm อะไรเลยนะครับ ตอนที่ลงมาแตะ throwback เนี่ย จนกระทั่งเราเห็นแล้วว่าพอมาแตะปุ๊บ พอขึ้นไปครับ มันมีโซนกับ swing high อยู่ข้างบนนี้ ก็ราคาก็เบรกได้แค่โซน พอเบรกได้แค่โซนก็นี่เลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เอส แอล ที่ สองร้อย หนึ่งต่อสอง นะครับ อ่า ถ้าใครที่เข้าแบบ ซี หนึ่ง ตรงนี้มาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สวยมากๆเลยทีเดียว ก็ใช้ตรงนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แล้วก็ เอส แอล อยู่ที่หัวร้อย ก็คือตรงนี้ จุดเข้าเทรด หกสิบเอ็ดจุดแปด ยู เอส ร้อยอ่ะ มีแผงก็คือตรงนี้แหละ ยู เอส สามสิบ ก็คือตรงนี้ครับ sell แต่ต้องรอ พี เอ ครับ ชุดนี้ เกิด พี เอ แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปิดใต้ pullback เดี๋ยวขอดู เอ็ม หนึ่ง หน่อย อ่ะ ก็น่าจะพอดีนะครับ นะครับ